ค่ะความแตกต่างของชินชิล่านะคะกับ small mammal หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆนะคะหรือในน้องกระต่ายเนี่ยชินชิล่าจัดเป็นสัตว์ฟันแทะค่ะแต่เขาอยู่คนละอันดับกับน้องกระต่ายนะคะน้องกระต่ายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบทางระบบทางเดินอาหารเลยกระเพาะกับลำไส้เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันมากค่ะแต่จะมีส่วนต่างกันตรงลำไส้ใหญ่ส่วนหมักย่อยนะคะลำไส้ใหญ่ส่วนหมักย่อยของชินชิล่าเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าน้องกระต่ายเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนนะคะรวมถึงลำไส้ใหญ่ส่วนปลายค่ะก็จะแบ่งเป็นปล้องๆเป็นส่วนนะคะน้อยกว่าในน้องกระต่ายเช่นเดียวกันนะคะ
ชิชิล่าก็มีการแบ่งประเภทครับแต่จะเป็นการแบ่งประเภทของลักษณะของขนนะครับชิชิล่ามี2สายพันธุ์จะมีหางสั้นกับหางยาวแต่หางสั้นเนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วแต่หางยาวเขาจะเรียกชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชิชิล่าลานิจิล่าอันนี้คือสายพันธุ์ที่ยังมีอยู่ในโลกที่เรามาเพาะพันธุ์กันเนี่ยครับ ก็คือทุกวันนี้ครับในโลกเราเนี่ยครับจะมีการแบ่งประเภทขนของชิน เป็น2ลักษณะเด่นๆคือขนยาวกับขนหยิกแล้วก็ขนธรรมดาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานของเขาอยู่แล้วซึ่งไอ้ขนยาวอะครับมันก็จะมีพวกตระกูลที่เป็นแฝงขนยาวกับขนยาวด้วย แล้วขนหยิกก็จะมีพวกตระกูลที่เป็นแฝงขนหยิกกับขนหยิกด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีสายพันธุ์เดียวแต่แค่ลักษณะขนเขาจะแตกต่างกันออกไป ครับ